สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอนเวเล่คลิปนี้ก็เจอกับแอดมินยามค่ำคืนครับ ซึ่งแอดมินจะมาอัปเดตข่าวสารของสาวไทยของเรากับการไปโลดเล่นลีกต่างประเทศครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้ลีกแต่ละประเทศนั้นจะอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายแล้ว ที่จะมีการแข่งชิงชนะเลิศหรือว่ารอบ final เร็วๆนี้ อีกไม่นานแล้ว แต่สาวไทยของเราก็มีข่าวดีครับ ที่ลีกเกาหลีใต้ได้มีการติดต่อทาบทาม แล้วก็ให้ไปเซ็นสัญญาเล่นกับทีมของเขา อย่างที่เราทราบกันเลยครับว่าทีม จี เอส ทางลีกเกาหลีใต้ที่ได้มีการสนใจในตัวของดาริน แล้วก็เรียกดารินไปสมทบทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งล่าสุดก็ต้องขอบคุณภาพจากสโมสรซูพรีมด้วยครับ เป็นภาพโมเมนต์ของดารินปิ่นสุวรรณที่อยู่ที่สนามบินกำลังจะบินมุ่งหน้าสู่ประเทศเกาหลีใต้ เพื่อร่วมทีม จี เอส ในลีกเกาหลีใต้นั่นเองครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเธออีกครั้งครับ เพิ่งจะแข่งขันไทยลีกจบ แล้วก็มีข่าวดีทำให้ต้องเดินทางไปแข่งขันต่อทันที ดูจากหน้าตาของดารินก็สดชื่นแจ่มใสครับสำหรับโอกาสดีๆ ในครั้งนี้เชื่อว่าเธอน่าจะดีใจเป็นอย่างมาก เช่นเดียวกับแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยที่รอเชียร์แล้วก็ดีใจไปกับเธอครับก็ขออวยพรให้ดารินเดินทางปลอดภัย แล้วก็ประสบความสำเร็จในการเล่นลีกเกาหลีใต้ ครั้งแรกครั้งนี้ของเธอครับ เรามารอเชียร์รอให้กำลังใจดารินกันครับ ขอให้สามารถเข้ากับระบบทีมแล้วก็เสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับทีมให้ได้ครับ ก็สู้ๆครับสำหรับสาวไทยของเราทุกคนในลีกเกาหลีใต้เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยครับ สาวไทยของเราปังอยู่แล้วครับ